จาก part ที่แล้วผม part หนึ่งอะครับ พาชมรอบบ้านแล้ว part นี้ part สองเดี๋ยวผมจะพาไปชมอ่าในตัวบ้านกันนะครับ ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูอ่ารอบนอกอีกทีนะครับ ตรงนี้เขาจะปลูกเป็นต้นอ่าเป็นต้นว่านหรือต้นอะไรนะครับ ที่เขากำลังนิยมกันเมื่อ เมื่อเมื่อปีที่แล้วมั้งนะครับ เนี่ยเขาปลูกไว้เต็มเลย อ่ะให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าบ้านเลย อ่า ติดเส้นสามสี่เก้าสองนะครับนี่นี่ นะครับไป เดี๋ยวผมพาเข้าบ้านกัน อ่ะ บ้านเขาจะเข้าตรงนี้ครับประตูนี้ หน้าบ้านเขาหันออกถนนนะครับ ทางเข้าอ่ะ ไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูกัน มีสี่ห้องนอนครับหลังนี้ พอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นห้องโล่งไงครับ อ่าเป็นห้องโถง อันนี้เป็นหน้ามุกที่เดินออกไปข้างนอกครับ ส่วนเราเข้ามาปุ๊บเราจะเจอตรงนี้เลยอ่ะให้ดูรอบๆก่อนนะครับเนี่ยสามห้องเรียงเลยหนึ่ง สอง สามห้องอ่ะผมดูห้องแรกก่อนนะครับพอเข้ามาปั๊บ ก็จะเจอห้องน้ำ ห้องน้ำนี่เลยครับผม ห้องน้ำ สะอาดนะครับเขายังเป็นรุ่นเก่าอยู่ครับเป็นนั่งยองๆอยู่ นะครับ เป็นที่อาบน้ำกับอ่า เป็นห้องน้ำในตัวนะครับอ่ะพอเดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอห้อง เป็นห้องนอนนะครับ แต่ก่อนนี้เขาคิดว่าจะต้องทำครัวอยู่อ่าหน้าห้องหน้าหน้าข้างหน้าเลยห้องแรกเนี่ยครับ ปรากฏว่าไม่ได้ทำแล้ว ก็ปล่อยว่างเราสามารถทุบทุบออกได้ครับ นี่คือห้องแรกนะครับเดินเข้ามาจากตรงนี้ ตรงนี้เลยปุ๊บนี่หน้าประตูนะครับเรามองเข้าไปข้างในนี้ปั๊บ ซ้ายมือนี่ครับห้องกลางเดี๋ยวผมพาเดินดูห้องกลาง นะครับประตูเป็นประตูไม้ทั้งหมดเลยนะครับผม ห้องเขายังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับผม ห้องเนี่ยก็ประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับทุกห้องเลย อ่ะโอเคห้องสองจบไปแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินดูห้องสามต่อมีทั้งหมดสี่ห้องครับ อ่ะห้องนี้ก็ห้องที่สามนะครับ น่าจะสี่เมตรคูณสี่เมตรเช่นเดิมนะครับผม ประตูเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยเป็นไม้จริงนะนะครับเป็นไม้สมัยก่อนเลย นะครับ แล้วดูสามห้องเสร็จแล้วนะครับ จะเดินไปโซนกลางโซนหลังบ้านนะครับท้ายบ้านเนี่ยจะเป็นเป็นกระจกอลูมิเนียม เป็นฉากกั้นอีกทีหนึ่งนะครับ พอเดินทะลุมานะครับก็เป็นห้องโล่งอีกทีหนึ่ง อ่านี่ครับ ห้องโล่ง อ่าอันนี้เราก็เดินมาจากทางนี้มาตะกี้นี้ส่วนห้องนอนห้องที่สี่อยู่ตรงนี้ครับห้องนี้คือไฮไลท์เลย นะครับ อ่าให้ดูตรงนี้ครับเมื่อกี้ผมเดินมานี่ครับห้องก็จะเรียงตรงโน้นหนึ่งห้องสองห้อง สามห้องตรงนี้ครับ นี่สามห้องแล้วก็เดินผ่าห้องกระจกเข้ามานะครับผ่าห้องกระจกเข้ามาก็จะเจอห้องนี้ อีกห้องหนึ่ง อ่ะเปิดเข้าไม่ได้นะครับขอโทษทีห้องนี้ถ้าเข้าไปเนี่ยเป็นห้องใหญ่มากนะครับห้องนี้จะประมาณห้าเมตรคูณ อ่าห้าเมตรคูณด้วย ห้าเมตรมั้งเนี่ยครับเพราะมันเต็มห้องนี้เลยมันเต็มนี่เลยนะครับจะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้ ส่วน ท้ายบ้านก็จะมีเป็นประตูแบบนี้นะครับเป็นประตูมุ้งลวด เป็นประตูมุ้งลวดครับ พร้อมเหล็กดัดทั้งหลังเลยนะครับผมอ่ะพอเราเปิดออกมาก็จะมี อ่า เทอเรสหลังบ้านแบบนี้ครับเอาไว้นั่งแล้วก็หลังบ้านก็จะยาวตามไปเนี่ย นี่เลย นะครับ อันนี้ผมให้ดู part หนึ่งไปแล้วนะหลังบ้านนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ โอเค หลังนี้ก็จะประมาณนี้ครับสนใจก็ติดต่อผมเข้ามานะครับ ผมจะพาเข้ามาดูสถานที่จริงพร้อมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไฟแดงอยู่ไกลจากบ้านนี้ประมาณสักสองร้อยเมตรได้ครับเนี่ย ถึงไฟแดงแล้วก็จะถึงเส้นหลักเพราะมันเป็นชุมชนใหญ่มากๆเลยตรงนี้ครับเนี่ยข้างๆบ้านก็จะเป็นบ้านคนทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยบ้านหลังนี้ใหญ่มากเลย นะครับเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ยเป็นบ้านทั้งนั้นเลย เหมาะจะทำธุรกิจได้สบายๆเลยครับผม โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ